สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บี ที ชาแนล วันนี้ได้เดินทางมาวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร มาชมพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล และพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ก่อนอื่นมากราบสักการะบูชาพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูง หกสิบเก้า เมตร หน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร เกศดอกบัวตูม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิภายในองค์พระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สร้างด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพระพุทธรูปที่ออกแบบได้สวยงามมาก เมื่อมายืนต่อหน้าพระพักตร์จะเกิดความรู้สึกว่าท่านมองเราด้วยจิตเมตตา พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ออกแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบผสมผสานระหว่างศิลปะรัตนโกสินทร์กับศิลปะล้านนา โดยตั้งแต่ฐานไปจนถึงส่วนกลางของพระเจดีย์เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ซึ่งมีลักษณะเป็นย่อไม้สิบสอง ตั้งแต่ส่วนกลางไปจนถึงยอดของพระเจดีย์เป็นศิลปะล้านนา มีความสูง แปดสิบ เมตร ในพื้นที่หนึ่งไร่เศษ ใช้เวลาก่อสร้าง เจ็ด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยงบประมาณ สามร้อย ล้านบาท ต้นแบบของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลได้จากวัดโลกโมลี ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างประมาณพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเอ็ด สมัยพระเจ้าเกศเกล้า เจ้าเมืองเชียงใหม่ พระองค์ที่สิบห้า ราชวงศ์มังราย ไปฟังเรื่องราวบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เจดีย์นี้มีมาแต่โบราณโบราณ ก่อนสมัยพระเจ้าของเรา และเมื่อมาถึงสมัยพระเจ้าของเรา ก็มีเจดีย์เกิดขึ้น เป็นลำดับลำดับมา ตั้งแต่พระเจ้าเดชผันนิพพาน กษัตริย์ทั้งหลายนำพระ สารีธาตุไปแล้วก็บรรจุที่ พระเจดีย์ต่างๆ และในการต่อมา พระเจ้าโศกมหาราช สร้างพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ทั่วเรียกว่าทั่วชมพูทวีป จึงถึงจนถึงประเทศไทยของเราด้วย พระเจดีย์นั้น เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธศาสนา ที่มีอยู่ณ ที่นั้นๆและก็มี พระเจดีย์ที่สร้างขึ้นในที่นั้นๆและก็ การล่วงการผ่านเวลามาถึงกาละ ส่วนหนึ่ง เจดีย์ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ถึงจะชำรุดทรุดโทรมผุพังไปอย่างไรก็ยังเป็นเจดีย์มีหลักฐานอยู่ ชาวพุทธเรา มีความเชื่อและก็มีคตินิยมมีความเคารพนอบน้อมนับถือบูชาในการสร้างเจดีย์นี้เป็นอย่างยิ่ง พูดถึงทาง ศาสนาในเจดีย์นั้นก็บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุบ้างซึ่งเรียกว่าธาตุเจดีย์บรรจุ อัฐบริขารของสมมาพุทธเจ้าเรียกว่าบริโภคเจดีย์ บรรจุพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมเจดีย์ หรือสร้างเป็นสิ่งที่เคารพกราบไหว้บูชาเป็นต้นพระพุทธรูปก็เรียกว่าอุเทติกเจดีย์อานิสงส์ที่มีการสร้างเจดีย์นั้น การสร้างเจดีย์นั้นเป็นงานใหญ่ เป็นงานใหญ่แล้วก็เป็น เป็นของใหญ่ คนเดียว ทำได้ยาก เพราะว่าจะต้องบริจาคเงินทองเป็นจำนวนมาก ต้องอาศัยหลายหลายคนร่วมกันช่วยกัน อานิสงส์การสร้างที่เห็นปัจจุบันก็คือความสามัคคี หมู่บ้านใดประเทศใดคนในบ้านนั้นประเทศนั้นสามัคคีกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แข่งแย่งกัน ไม่ตีรันฟันแทงกันสามัคคีกันบ้านนั้นเมืองนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขอันนี้เป็นอานิสงส์ที่เห็นในปัจจุบัน ที่สร้างขึ้นมานี้แรงบันดาลใจ ก็คือบุญเราจะมาสร้างวัดมาสี่วัด วัด พุทธานุภาพที่จังหวัดน่าน วัดธรรมานุภาพที่จังหวัดแพร่ วัดสังฆานุภาพที่จังหวัดกำแพงเพชร วัดปากน้ำศรีราชาที่จังหวัดชลบุรี ที่คิดสร้างวัดนี้ ก็ต้องการคืนบุญให้กับญาติโยม คืนบุญให้กับญาติโยม ที่ว่าคืนบุญให้กับญาติโยมนั้นก็หมายความว่า อาตมา ได้รับถวาย จตุปัจจัย ใจไทยธรรมได้รับถวายเงินทองจากคณะสงฆ์บ้างจากญาติโยมบ้าง แล้วถวายมา ก็เอาเงินของโยมเนี่ยไปสร้างวัดต่างๆ เกิดเป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้สร้างและอีกประการหนึ่งก็เพื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชีวิตของตน ซึ่งคนเราเกิดมาแล้ว ก็จะต้องตายไม่นานก็ตายแต่จะมีอะไรเหลือไว้ ก่อนตายจะมีอะไรเหลือไว้ว่างก็เป็นอนุสรณ์ของชีวิตเราว่าในชีวิตหนึ่งเราได้สร้างเจดีย์ไว้อย่างนี้ได้สร้างวัดไว้อย่างนี้ได้ทำความคุณดีงามไว้อย่างนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้การสร้างนี้เกิดขึ้นและก็สำเร็จปรากฏดังที่เห็นอยู่นี้ เจดีย์หลังนี้ อาตมาให้ชื่อว่าพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล
ซึ่งภายในได้แบ่งพื้นที่ใช้สอยออกเป็นห้าชั้น ได้แก่ ชั้นที่หนึ่ง เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ให้ชื่อไว้ว่า ห้องมหาชนะคุณารมณ์ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรม ผสมผสานศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ สุโขทัย อยุธยา และล้านนา โดยจัดให้พื้นที่ของชั้นหนึ่งนี้ เป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจ เยี่ยมชมศึกษาศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีไทยอันงดงาม ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น รวมถึงเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหยกจากประเทศอิตาลี นามว่า พระพุทธบารมีมงคล พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาจะได้เข้ามาเคารพสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ถัดขึ้นมาในส่วนของชั้นที่สอง ได้ชื่อว่าห้องธรรมกายคุณารมณ์ จัดสรรเป็นพื้นที่ว่างสำหรับให้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ที่มีศาสนกิจจำเป็น ได้เข้ามาใช้พื้นที่ในการจัดประชุมหรือปฏิบัติธรรม โดยใช้ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์เข้ามาประยุกต์ในการตกแต่ง พื้นที่ชั้นสาม ห้องสังฆคุณารมณ์ เป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ พร้อมจัดตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา เราจึงสามารถศึกษาจริยวัตรอันงดงามของหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ พร้อมกับชื่นชมศิลปะของไทยได้อีกทางหนึ่งด้วย ที่สี่ ห้องธรรมคุณารมณ์ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัย จัดเป็นพื้นที่ประดิษฐานรูปเหมือนบูรพาจารย์ อาทิเช่น เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ปรดกิติโสพลมหาเถระ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม สมเด็จพระสังฆราชปุ่น บุญยสิริมหาเถระ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดสามพระยา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำ พระครูวิชิตสังฆพาน วัดสังฆราชา พระครูศรีลาภิรัตน์ วัดลาดกระบัง และชั้นสูงสุด ยอดโดมชั้นที่ห้า ของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล มีชื่อว่า ห้องพุทธคุณารมณ์ ได้รับการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะสมัยล้านนา เป็นพื้นที่สำคัญในการประดิษฐานเจดีย์แก้วองค์แรกของโลก
ท่านทั้งหลาย ในชั้นที่ห้านั้น เป็นชั้นที่อลังการที่สุด คณะ คณะของอาจารย์จักรพันธ์หรือว่าลูกศิษย์อาจารย์จักรพันธ์ อาจารย์จักรพันธ์เป็นผู้ดูแลแล้วก็ มาช่วยเหลือในการสร้าง ลูกศิษย์อาจารย์จักรพันธ์ เป็นผู้มีฝีมือทางนั้นเรียกว่าอลังการทุกอย่าง โดยอย่างยิ่งก็คือ พระเจดีย์แก้ว พระเจดีย์แก้วนี้อาตมาให้ชื่อว่า พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล ก็มีความหมายอยู่ในตัว พระรัตนเจดีย์ก็หมายเจดีย์แก้ว ศรีมหามงคลก็หมายความว่าให้เกิดสิริมงคลมิ่งขวัญแก่ผู้ที่มีมาเคารพนอบนบนับถือบูชากราบไหว้ เป็นมงคลกับผู้นั้นผู้นั้น เป็นแก้วจริงๆนะญาติโยมทุกคนนะเป็นแก้วจริงๆคุณจิรวัฒน์ผู้ทำ ผู้ทำ ทำด้วยความประณีตบรรจง ทำด้วยความยากลำบากแต่ ด้วยความรักด้วยความเคารพ ในการทำในหลวงพ่อปากน้ำคุณจิรวัฒน์พร้อมด้วยคณะก็ทำได้สำเร็จสวยงามดังที่ปรากฏนี้
พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคลนี้เป็นนามประธานจากหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ จำลองมาจากพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลองค์ใหญ่ เป็นประติมากรรมที่สร้างจากแก้วกระจกสีเขียวมรกต แกะสลักด้วยมือกว่า แปดร้อย ชิ้น วางทับซ้อนกันทีละชิ้นกว่า แปดร้อย ชั้น สอดประสานด้วยกาวใสชนิดพิเศษต่อแก้วแต่ละชั้น แต่ละชิ้นประกอบเป็นเจดีย์แก้วองค์ใหญ่ สูง แปด เมตร ฐานกว้าง หก เมตร น้ำหนักกว่า สิบแปด ตัน ตั้งอยู่บนฐานซึ่งเป็นกระจกลายกระแสน้ำ รายรอบฐานด้วยพญานาคเฝ้าพระเจดีย์ แปดสิบ ตน หมายถึงพระชนมายุของพระพุทธเจ้า แปดสิบ พรรษา องค์ประกอบที่สำคัญของพญานาค เช่น ดวงตา ลิ้น เขี้ยว โดยเฉพาะดวงตา หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ ได้เมตตาประทานดวงแก้ว หนึ่งร้อยหกสิบ คู่ ทำให้พญานาคมีดวงตาสุกแวววาวดั่งมีชีวิต เพื่อสอดส่องสายตาปกป้อง พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคลนี้ ด้วยดวงตาแห่งแก้วกายสิทธิ์ของวัดปากน้ำ ภายในส่วนต่างๆของเจดีย์แก้ว เป็นที่ประดิษฐานของมหาสัพพมงคล ได้แก่ พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณปรียอด พระธาตุประดิษฐานอยู่ตรงกลาง พระพุทธรูปทองคำปางสมาธิประดิษฐานณทิศตะวันออก หลวงพ่อสดทองคำประดิษฐานณทิศใต้ ดวงแก้วประดิษฐานณทิศตะวันตก และพระพุทธรูปปางอุ้มบาทประดิษฐานณทิศเหนือ พระเจดีย์แก้วองค์นี้ประดิษฐานอยู่ณศูนย์กลางของโดม ซึ่งมีศิลปะจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ พร้อมต้นไม้ตรัสรู้ และจำลองอนัตตจักรวาล แวดล้อมด้วยดวงดาวนับหมื่นดวง ทอประกายระยิบระยับจากแก้วกายสิทธิ์ นอกจากเป็นที่ประดิษฐานมหาสัพพมงคล เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนแล้ว ประติมากรรมพระเจดีย์แก้วนี้ยังมีความมุ่งหมายในเชิงสัญลักษณ์ ให้เป็นเจดีย์แก้วเขียวมรกตที่ผุดจากสะดือมหาสมุทร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาสืบไป